เริ่มใส่สีแล้วครับ <laughs> แต่ยังขาดน้ำหนักที่เข้มที่สุดอยู่ ภาพเลยเบลอไปหมดเลย โอเคครับ เริ่มใส่หน้าช้าง <laughs> จะวาดเหมือนไหมนี่ โอเคครับอย่าไปดูกันครับ ขอบคุณพี่ซีอย่าลุยให้นั่งทำงานครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองครับ ซื่อๆหลวงพ่อกลวย จะเรียนสั่งงานทั้งวันนะครับ วันศุกร์ หลวงปู่แหวน <laughs> พกกล้วยมากินอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะห้อยใส่เอวมาห้างเลย โอเคครับ เจอสั่งงานทำงานครับ ว่าต่อแล้ว ขอบคุณข่าวเสาร์อาทิตย์ วิเคราะห์ข่าวเสาร์อาทิตย์ได้ที่อยู่เป็นเพื่อนนะ โอเคครับ <laughs> ว่าช้างต่อแล้วครับ